เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคอมเมนต์อยู่นะว่า สารไทอะเมทอกเซมเนี่ย มันสามารถใช้ป้องกันและกำจัดบัวได้หรือไม่ใช้ได้ครับเพื่อนๆนะสามารถใช้ป้องกันและกำจัดบัวได้ ทีนี้ถ้าเราจะใช้มันเนี่ยเราต้องรู้กลไกการทำงานและกลไกการออกฤทธิ์ของสารตัวนี้สักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะพอถ้าเรารู้กลไกการทำงานและกลไกการออกฤทธิ์ของสารที่ถูกต้องนะเพื่อนๆนะมันจะทำให้เราแบบไม่ใช้สารมั่วแล้วก็ไม่เอาไปผสมกับสารกลุ่มอื่นแบบมั่วๆแล้วมันก็จะทำให้ลด side effect หรือผลข้างเคียงที่มันจะเกิดขึ้นกับใบข้าวหรือต้นข้าวของเราได้โดยตรง ซึ่งไอการลดปัญหาพวกนี้ได้โดยตรงเนี่ยมันก็จะทำให้เราลดภาระเรื่องยาป้องกันกำจัดเชื้อราได้โดยตรงอีกนั่นเองนะก็มาทำความเข้าใจกับสารไทอะมีทอกซิมกันนิดนึงเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำเนื้อหาที่มันเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับตัวสารเฉพาะ ออกมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอหยิบยกเอาตัวไทอะมีทอกเซมมาพูดให้เพื่อนๆฟังก่อนว่ามันคือสารอะไร สารสามัญไทอะมีทอกเซมเนี่ยมันเป็นสารออกฤทธิ์ดูดซึม สารชนิดนี้มันสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองในต้นข้าวของเราได้รวดเร็วมาก คือเราจะพ่นใส่ใบเนี่ยมันสามารถที่จะแทรกซึมผ่านเซลล์แล้วก็แทรกซึมไปอยู่ยังส่วนต่างๆทั้งต้นทั้งรากทั้งทุกส่วนของต้นข้าวเลย นี่คือข้อดี มันไปประจวบเหมาะกับพฤติกรรมของบัวพอดีเลย คือบัวก็คือจะใช้วิธีการวางไข่ที่กาบก่อนถูกไหมแล้วพอฟักเป็นตัวอ่อนก็จะใช้วิธีการเจาะฝังตัวเข้าไปอาศัยอยู่ในไส้ของข้าวถูกไหมครับ แล้วยาตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะออกฤทธิ์โดยตรงกับระบบการย่อยของแมลงทันทีเลย เมื่อใดก็ตามแต่ที่แมลงดูดเอาน้ำเลี้ยงของต้นข้าวเข้าสู่ร่างกายของตัวแมลงนั้น ยาตัวนี้จะไปทำการยับยั้งการดูดซับสารอาหารในร่างกายตัวเองทันที แล้วมันก็จะไปทำลายประสาทส่วนกลางของตัวมันเอง ซึ่งเมื่อประสาทส่วนกลางของแมลงทุกชนิดนะครับ มันไม่เฉพาะตัวของบัวนะ มันรวมทั้งเพลี้ยไฟ มันรวมทั้งเพลี้ยกระโดด มันรวมหมดเลยนะเพื่อนๆนะมันก็จะไปออกฤทธิ์ทำลายประสาทส่วนกลาง พอประสาทส่วนกลางทำงานไม่ปกติ มันก็จะทำให้ระบบการสั่งการส่วนกลางมันหยุด พอมันหยุดปุ๊บ มันทำให้กล้ามเนื้อของมันหยุดด้วย พอมันหยุดปุ๊บ มันก็ทำให้ตัวของแมลงพวกนี้ตายลงในที่สุดนั่นเอง นี่คือกลไกการทำงานของมัน ดังนั้นถ้าจะพูดถึงประสิทธิภาพของตัวไทอะเมทอกเซมเนี่ย มันก็จัดได้ว่าเป็นกลุ่มสารที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็ถ้าพูดถึงบทบาทที่สำคัญที่เราสามารถที่จะใช้ในการควบคุมกำจัดปัญหาบัว ตั้งแต่ต้นกำเนิด เช่นช่วงข้าวเล็กหลังคุมเลนไปจนถึงข้าวก่อนท้อง สามารถใช้ทดแทนตัวไพมิโทซินเลยได้ไหม ก็ได้ครับเพื่อนๆ ก็สามารถใช้ได้นะ โดยอาจจะไม่ต้องใช้ยาในกลุ่มน้ำมัน เช่นพวกอะไรอะพวกไดโควอตพวกอะไรอะไซเปอร์แมทิลอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สารพวกนี้เลยก็ได้ เพราะว่าสารออกฤทธิ์ดูดซึมเนี่ยต่อให้ แมลงมันเจาะเข้าไปอยู่ในต้นนะต่อให้บัวมันเจาะเข้าไปอยู่ในลำต้นของข้าวได้เนี่ยสุดท้ายจนแล้วจนรอดวันต่อวันเนี่ยแมลงมันก็ต้องกินอาหารอยู่ดีครับเพื่อนๆแล้วมันยังไม่ทันทำลายต้นข้าวเราหรอกแค่มันเจาะไปเนี่ยมันยังไม่เกิดผลนะครับเพื่อนๆมันจะไปเกิดผลตอนที่มันระยะที่มันจะลอกข้าวดังนั้นไอ้แมลงเนี่ยมันจะตายก่อนมันก็เลยทำให้อะไรมันก็เลยทำให้การฉีดพ่นสารในกลุ่มพวกนี้เนี่ยไปมีผลในการยับยั้งการประสบปัญหาต้นข้าวเป็นหลอดหอมของเราได้โดยตรงนั่นเองครับนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะของการใช้ตัวไทอะมีทอกเซมในการควบคุมกำจัดปัญหาบัวอย่างต่อเนื่องแต่ข้อเสียคือราคามันค่อนข้างจะสูงนิดนึงทีนี้มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบอีกว่าเฮ้ยระหว่างตัวที่มันเป็นตัว high-end กับตัว low cost grade หรือคุณสมบัติของเนื้อสารมันแตกต่างกันไหมมันก็ต้องทดสอบกันทางเชิงกายภาพอะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะพูดกันตามเนื้อผ้าตรงๆกันนะผมไม่ค่อยเชื่อถือเปอร์เซ็นต์สารที่มันมีขายอยู่ในบ้านเราเอาเสียเลยครับเพื่อนๆนะขอพูดคำนี้เลยว่าเอาซะเลยไม่เชื่อถือเอาซะเลยแหละเพราะมันบ้านเรามันเสรีเกินไปมันเสรีเกินไปกับเรื่องของการจำหน่ายสารเคมีการจำหน่ายปุ๋ยเคมีการจำหน่ายฮอร์โมนมันแฟรี่เกินไปการควบคุมมันถ้าเทียบกับประเทศที่เขาพัฒนาและเจริญแล้วมันคนละเรื่องกันเลยครับเพื่อนๆดังนั้นผมขอให้เครดิตนี้น้อยที่สุดเลยกับเรื่องเปอร์เซ็นต์สารวิธีการทดสอบก็คือเราก็ต้องทดสอบเชิงประสิทธิภาพในการใช้งานแล้วก็เอามาเทียบกันว่าระหว่างตัวที่มันแพงกับตัวที่มันถูกอันไหนที่มันจะมีคุณสมบัติและคุณภาพที่ดีกว่ากันแล้วเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆจูนไปถ้าพ่นไปแล้วมันสามารถควบคุมปัญหาพวกนี้ให้เราได้นั่นแสดงว่ามันตอบโจทย์เรานั่นก็หมายความว่าอะไรนั่นก็หมายความว่าถ้าเราใช้ตัวถูกแล้วมันดีเราก็ควรจะใช้ตัวถูกไปแต่ถ้าเราใช้ตัวถูกแล้วมันไม่ดีเราก็ควรจะเลือกในระดับกลางๆหรือก็ระดับ top แต่ไอ้ระดับที่มันเป็นราคา high-end น่ะก็ขอให้มันเป็นคำตอบสุดท้ายของการเลือกของเราก็แล้วกันนี่ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคนถามผมเข้ามาว่าไอ้ไทอะมีทอกเซมเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ป้องกันกำจัดบัวได้ไหมได้ครับเพื่อนๆได้อย่างดีเลยแหละแล้วเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวกับการส่งเสริมการขายของผู้ผลิตนะไทอะมีทอกซิมนะเพื่อนๆนะแต่ว่าจะบอกถึงผลข้างเคียงที่มันเป็นผลบวกนะที่มันเป็นผลบวกของการใช้สารในกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นข้าวเราอ่ะมันจะผลิตสารแอนติบอดีที่มันไปมีผลกับแมลงที่เป็นศัตรูข้าวเราอ่ะได้โดยตรงมันก็ทำให้การเจริญเติบโตการตอบสนองของสารอาหารของธาตุอาหารของข้าวในนาเรามันก็ได้ประสิทธิภาพดีขึ้นตามมานี่ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าถ้ามันดีอย่างนี้แล้วจะส่งเสริมให้คุณฉีดตะพึดตะพือฉีดตะบี้ตะบันโดยที่ไม่ได้สนใจความจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่นะครับอย่าเอาตรรกะนี้มาใช้นะครับไม่ถูกนะครับรู้ว่ามันดีเราต้องคำนึงด้วยนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยเราผลิตมันได้ไหมถ้าเราผลิตมันไม่ได้ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นไอ้ปัญหาบัวเนี่ยมันจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงในยามที่มันจะลงนะเพื่อนๆมันไวมากเราเผลอแค่ 3-4 วันเนี่ยเรียบร้อยเลยผลไวมากเลยข้าวจะแต้เลยครับตอนแรกมันจะแต้ก่อนมันจะไม่โตมันจะเหมือนอย่างข้าวแกนเน่าข้าวกระทบอากาศเย็นอ่ะใส่ปุ๋ยก็ไม่ตอบสนองยืนต้น นิ่งอยู่เงี้ยเดี๋ยวแล้วสักพักเดี๋ยวจะเริ่มเป็นหลอดหอมขึ้นมา ไอ้ที่มันนิ่งเพราะว่าอะไรเพราะมันเจาะมันเป็นตัวแล้วมันฝังตัวเข้าไปอยู่ในไส้ของข้าวไปเรียบร้อยแล้วไงมันเลยทำให้ข้าวมันยุดเลยนี่ก็เป็นสาระดีๆของกลุ่มสารไทอะมีทอกซิมที่เอามาฝากเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามผมเข้ามาว่าไทอะมีทอกซิมสามารถที่จะใช้ป้องกันกำจัดบั่วได้ไหมได้นะได้แล้วก็ค่อนข้างดีเลยแหละเท่าที่ผมใช้มานะประสิทธิภาพนะถ้าเทียบกันเชิงประสิทธิภาพนะเท่าที่ผมใช้มานะดีกว่าสารคาแทบไฮโดรคลอไรด์ที่เป็นเม็ดทรายที่เพื่อนๆเรียกกัน 6G 5G 3G ที่เอาหว่านทางดินอ่ะอันนี้บอกได้เลยว่าดีกว่าเพราะว่าเราฉีดพ่นทางใบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ใบครับเพื่อนๆมันสามารถเคลื่อนย้ายตัวมันเองเข้าสู่ระบบเซลล์ได้โดยตรงแล้วมันก็ไปทั่วทั้งลำต้นเลยแล้วเมื่อใดก็ตามแต่ที่แมลงเจาะเข้าไปแล้วดูดน้ำเลี้ยงแม้เพียงแต่น้อยนิดมีผลกับระบบการทำงานของประสาทส่วนกลางทันทีฝากไว้นะครับกับสาระดีๆแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเอาเนื้อหาของตัวสารสามัญสำคัญที่เพื่อนๆคลุกคลีอยู่เสมอแล้วไม่รู้ก็กลไกการทำงานของมันว่ามันทำงานยังไงมันเป็นยังไงแล้วมันมีผลข้างเคียงยังไงดีหรือไม่ดียังไงเดี๋ยวจะพยายามเอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอย่างต่อเนื่องครับ